บานาน่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่อาหาร
เปล่า ถ่ายรูปมา พอเราได้ลูกเราก็เก็บไว้เก็บไว้ทำเป็นพ่อต่อเป็นลูกชั้นที่หกชั้นที่เจ็ด ที่ผมทำได้จริงๆก็มีด่างมีด่างมีโอนติน มีเทาเทาฟ้าเทาบอลนะครับแล้วก็มีเผือก คือทำสีทำไม่ยากครับแต่ทำสีแล้วทำให้นกเล่นด้วยนะยากกว่าครับยากกว่าเป็นบอลหาบอลสีบอลสีฟ้าสีเหลืองเดียวกัน
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคนรักนกไทยแลนด์ รายการคนรักนกไทยแลนด์ของเราอาทิตย์นี้จะพาท่านผู้ชมไปชมฟาร์มนกกรงหัวจุกแฟนซีที่จังหวัดสุโขทัยกัน เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยดีกว่าว่าฟาร์มนี้จะพิเศษยังไง ตามไปชมกันเลยดีกว่าครับ
ถ่ายรูปมา ฟาร์มผมชื่อ พี เอส PST.Farm นะครับ PST.Farm อ่าชื่อผมเสริมพจน์สิริไทย อ่า ในวงการเขาเรียกว่าเฮียพจน์ศรีสัตว์ครับง่ายๆเลย ก็อยู่ที่อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัยนะครับ ปีสี่ห้านะครับเริ่มเพาะนกธรรมดาก่อน เพาะนกธรรมดาแล้วทีนี้ก็คือแบบเราไปเห็นนกสีสวยๆครับ นกสีสวยๆนกด่างนกสีโอนตินสวยๆแล้วก็มีมีความคิดว่าเอ๊ะเราน่าจะทำได้เพราะว่านก นกมันหาในป่ามันหายากครับ ผมก็เลยเริ่มซื้อนกสีเข้าซื้อเผือกซื้อด่างซื้อโอนตินขั้นต้นเนี่ยเราจะหาโอนตินได้มากที่สุดเผือกเนี่ยจะหายากมากมาก่อนนะครับสมัยก่อนนะหายากแล้วก็ ด่างก็มีแต่ว่าเราไม่ค่อยถูกใจเพราะว่าบางทีด่างนิดหน่อย ด่างนี่เราจะแบบเราต้องการได้ด่างแบบ แทบจะเป็นหัวอ่าอ่าเป็นเป็นทีอย่างนั้นมันก็หาไม่ได้ ก็เลยทำโอนตินก่อนครับ ตอนแรกผมใช้โอนตินเนี่ยตั้งต้นเลยใช้โอนตินตัวเมียสองตัว แล้วก็ใช้นกด่างผสม เลยเป็นเหตุว่าทำไมนกนกโอนตินทำไมถึงมีคิ้วแดงเพราะว่าขั้นต้นอะผมใช้ด่างผสมโอนตินนะ พอได้รุ่นลูกรุ่นหลานโอนตินก็เลยมีติดคิ้วแดงครับ นั่นนั่นเป็นที่มาทำไมโอนตินมีคิ้วแดง ครับแล้วจากนั้นมาก็เราก็เริ่มเพาะ ปีสี่ ประมาณปีสี่เจ็ดนะครับที่ผมเริ่มทำนกสีจริงจังนะ เริ่มปีปีสี่เจ็ดเนี่ยแล้วมาประสบความสำเร็จเมื่อปีปลายปีสี่เก้า ต้นปีห้าศูนย์ ชุดแรกเราทำออกมาเราก็เก็บ เก็บไว้ทำเป็นสายพันธุ์นะครับเก็บลูกเขาไว้ทำเป็นสายพันธุ์ได้เป็นตัวผู้บ้างตัวเมียบ้างแต่ส่วนใหญ่ได้เป็นตัวเมียนะครับที่ออกมาชุดแรกเป็นโอนตินเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นตัวเมียเราก็เก็บ เก็บเขาไว้ทำเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วครับอ่าสาย A สาย B แล้วจากนั้นเราก็หาเข้ามาเพิ่มอีกเป็นสาย C สาย D นะครับทำเป็นสี่สาย แล้วเราก็ใช้ลูกเขานะมาผสมกัน ผสมประมาณปี ปีห้าปีห้าสามครับ ผมทำโอนตินที่ออกมาเป็นโอนตินทุกตัวคือนิ่งละ ปีห้าสามครับปีนั้นก็จะเป็นพ่อของ อ่าพ่อเขาชื่อปุ้มปุ้ยครับปุ้มปุ้ยพ่อนี้ค่อนข้างจะดีลูกออกมาดีทุกตัวครับ ร้องเล่นดีแล้วทุกวันนี้ก็ยังมีคนถามถึงอยู่ อ่ะถ้าส่วนเป็นด่างนี่ผมทำได้ตั้งแต่ปี ปีห้าหนึ่งครับด่างนะครับ ด่างนี่มันจะไปออกเอาชั้นที่สามเริ่มต้นออกชั้นที่สาม มัน มันจะนิ่งยากครับทุกทุกวันนี้ก็ยังไม่นิ่งนะครับทุกวันเนี่ยคือถ้านิ่งก็คือต้องออกเป็นด่างทุกตัว ส่วนเผือกเผือกนี่ ผมเริ่มทำตั้งแต่ปีปีสี่สี่หกสี่เจ็ดอะ ที่ที่เริ่มทำเลยนะครับแต่ขั้นขั้นขั้นแรกๆเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จ ทำไงก็ไม่ได้เราก็เลยใช้วิธีอ้อมเลยซึ่งตรงนี้ผมผมต้องหวนนิดนึงนะครับวิธีอ้อมเราผมก็ยังไม่บอกว่าไอ้การทำเผือกเนี่ยมันยากตรงที่หนึ่งสองสามครับพอสี่นี่ก็เริ่มเริ่มรู้ละเริ่มเริ่มจับจุดได้แล้วว่าเออทำไงจะได้เผือก ผมได้ลูกเผือกชั้นแรกปีอ่าชั้นที่ห้า เจ็ดปีพอดีครับนะฮะเจ็ดปีพอดีกว่าจะทำเผือกได้เจ็ดปีก็ พอเราได้ลูกเราก็เก็บไว้เก็บไว้ทำเป็นพ่อต่อเป็นลูกชั้นที่หกชั้นที่เจ็ด อนาคตก็คือเราพยายามจะ เพิ่มความแข็งแรงเขาโดยการใช้แม่เผือกผสมกับนกแข่ง อาจจะช้านิดนึงแต่ว่าได้ผลครับ นกออกมาเล่นทุกตัวดีทุกตัวแข็งแรงทุกตัวครับ ส่วน ส่วนเทา เริ่มที่ออกเป็นเทาจริงๆก็ปีปีที่แล้วครับห้าหกปีที่แล้วเป็นห้าหกก็ออกมาเป็นเทา อ่าเทาฟ้าเทาบอล ครับเทาก็จะมีสามโทนครับมีเทาอ่อนเทากลางแล้วก็เทาฟ้าเทาบอลตอนนี้เราทำเทาฟ้าได้ครับ ก็ยังเหลืออีกสองสองโทนที่ยังกำลัง <laughs> กำลังผสมอยู่ยังไม่ยังไม่สำเร็จแต่คิดว่าคงไม่นานครับคงไม่นานเพราะว่าอ่าหนึ่งก็คือหลักการเพาะนกเนี่ย ผมบอกให้ทุกคนที่ที่ที่มาปรึกษาผมนะว่า หนึ่งเราจะไม่เครียด แล้วเวลาแล้วเวลาทำนกเนี่ยขึ้นขึ้นสายนกอย่าขึ้นสายเดียว ขึ้นให้อย่างน้อยสองสาย เพื่อเราจะเอาลูกเข้ามาเจอกัน ถ้าเราขึ้นสายเดียวสมมุติว่าสาย A สายเดียว เราเอาลูกเข้ามาเจอกันก็เท่ากับ พี่น้องผสมกันปุ๊บลูกออกมาจะไม่ดีครับ ลูกออกมามันจะไม่เล่นมันจะเหมือนลักษณะเหมือน อ่า อ่าคือเซียนนกเขาเรียกเป็นเอ๋อเนาะอ่าอย่างนั้นครับ น้อยสุดก็คือทำสองสองสองสาย เพื่อเอาสองสายมาเจอกัน แต่ถ้าเป็นไปได้นะเพิ่มสายครับทำเป็นสามสายสี่สายทีนี้เราจะไขว้ได้จนถึงชั้นสี่ชั้นห้าเลยครับโดยที่ไม่ไม่ซ้ำกันเลย แล้วลูกมาจะดีครับ ดีทุกตัว กิจวัตรประจำวันของการเพาะนกเหรอครับ ง่ายๆเลย พอตื่นมาปั๊บเราก็ดูเลย ดูทุกกรงเลยแม่ไหนที่ไข่บ้าง การดูก็คือง่ายๆ อ่าอาจจะใช้กล้องส่องทางไกลดูก็ได้อ่าเราดูเลยว่าแม่ไหนนอนรังบ้าง ถ้าแม่ไหนนอนรังปุ๊บแสดงว่า โอเคแม่นั้นอาจจะมีไข่ละเราเราอาจจะใช้วิธีแบบไปแอบดูเขา แอบดูว่าเออวันนี้มีไข่ยางพอมีไข่ปุ๊บอ่าเราก็จดไว้ครับ นะขั้นตอนที่สองก็คือดูอาหาร ดูอาหารว่ามันขึ้นราหรือเปล่า อ่าผลไม้ต้องเปลี่ยนให้ใหม่น้ำต้องดูหนอน เพราะถ้าเพาะนกนี่ต้องมีครบครับอาหารผลไม้แล้วก็หนอน ต้องมีครบเพราะว่าเขาต้องการมากพวกนี้ ครับแล้วก็ไม่มีอะไรครับทั้งวันก็คือเดินเข้าเดินออกอย่างเงี้ย เดินไปดูกรงนั้นมั่งกรงนี้มั่งอย่างนี้ครับ พอเย็นเราก็ดูอีกทีคือดูความเรียบร้อยของของของกรง อ่ากรงเนี่ยมันมีอะไรเสียหายไหม อ่าข้างล่างส่วนมากกรงผมผมจะใช้ตะข่ายไอ้ดักปลานะ ล้อมไว้บางทีมันก็จะมีงูมาติดถ้างูติดปุ๊บ นกมันจะไม่กล้านอนรัง เพราะนกมันจะกลัวงู เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอา <laughs> ตีงูให้ตายก่อนเอางูออก ฮะถ้างูมันยังเป็นอยู่ยังดิ้นอยู่นะนกมันจะไม่ยอมนอนรังครับนี่มันจะทำถ้าทิ้งรังคืนนึงเนี่ยโอกาสไข่เสียเนี่ยสูงครับ เพราะพวกนี้อากาศเย็นไม่ได้ครับไข่มันจะเน่าผลไม้ทุกวัน หนอนก็หนอนก็ดูเอาถ้าคือถ้าหมดเราก็เติมเข้าไป ครับหนอนนะ หลักเลยก็คือกล้วยกับมะละกอ กล้วยดีสุดกล้วยน้ำว้าเนี่ยดีที่สุดเพราะว่าถ้าเราจะหากล้วยหินเนี่ยมันทางเหนือมันค่อนข้างจะหายากครับ ก็คืออย่างที่ผมบอกอะ นกอะเขาจะไข่ตอนเช้า ช่วงระหว่างหกโมงถึงแปดโมงช่วงเนี้ยนกจะไข่เพราะถ้าช่วงบ่ายเนี่ยไม่ค่อยมีนกนกจะไข่ส่วนมากเขาจะไข่ช่วงประมาณหกโมงเจ็ดโมงช่วงนี้แหละครับถ้าเราเราอยากรู้ว่าแม่ไหนไข่หรือไม่ไข่เนี่ยอย่างที่ผมบอกคืออาจจะใช้กล้องส่องทางไกลดูหรือว่าเราอาจจะดูใกล้ๆดูตาเปล่าเนี่ยไม่ต้องไปกวนเขาหรอกถ้าเห็นเขานอน นอนรังเนี่ยตอนเช้าๆเนี่ยแสดงว่าอ่านั่นน่ะน่าจะไข่ละ แต่ต้องดูอาการนะครับถ้าไอ้ตัวไหนที่เข้าไปนอนรังแล้ว ทำรังนี่แสดงว่ายังแต่ตัวไหนที่เข้าไปนอนแล้วนิ่งอันนั้นน่ะอันนั้นต้องไข่แน่นอนครับ
อาหารนกบานาน่ามีจำหน่ายแล้วทั้งอาหารนกกรงหัวจุกและนกกางเขนดง
สองปีนี้มาผมได้เลขตัวเดียวมาตลอดเลยครับกับอาหารบานาน่าสุดยอดมากเลยครับ
ใช้มามาตลอดแล้วก็นกผมก็ดีตลอดติดที่หนึ่งที่สองที่สามตลอดเลยครับตั้งแต่ผมใช้บานาน่านะครับ
ก็เพิ่งมาได้ประสบความสำเร็จก็เมื่อใช้อาหารบานาน่าเนี่ยนะครับถ้าไม่มีอาหารบานาน่าก็ไม่มีทุกวันนี้ที่อยู่ในวงการนกหัวจุกณปัจจุบันนี้
บานาน่ามีจำหน่ายตามร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด หก สอง แปด แปด หก หรือ ศูนย์ แปด ห้า เก้า หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม ห้า บานาน่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่อาหาร ขอเชิญร่วมงานมหกรรมกีฬาแข่งขันประชันเสียงนกกรงหัวจุกชิงถ้วยพระราชทานในวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนื่องในโอกาสครบรอบ สิบสอง ปีสมาพันธ์ผู้เพาะเลี้ยงนกกรงหัวจุกแห่งประเทศไทยที่อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ภายในงานมีการแข่งขันนกกรงหัวจุกประเภท สี่ ยก แปด ดอกเสียงทองสากล และการแข่งขันนกกางเขนดง ติดต่อสอบถามและจองบัตรได้ที่ ร่วมสุขถ้วยรางวัลถ้วยรางวัลที่บ่งบอกถึงความเป็นตัวคุณโดยบัตรถ้วยรางวัล
ถ้าจากวันที่ไข่วันแรกเนี่ย ลูกนกมันจะไปเกิดวันที่ วันที่สิบสองนกส่วนมากจะไข่เต็มที่แค่สาม แต่ฟาร์มผมมีถึงห้านะ ไข่ห้านะผมอะแต่ว่า ไอการไข่ห้าเนี่ยมันจะไข่หนึ่งสองสามสามใบแล้วนะ แล้วมันจะเว้นไปประมาณสามวัน ครับ อ่าสี่ห้าหกปุ๊บมันจะไปขายวันที่เจ็ดอีกฟองนึงวันที่แปดอีกฟองนึงอย่างเงี้ยก็เลยเป็นห้าครับ แต่ในกรณีเนี้ยมันจะไม่ทุกแม่ บางแม่เนี่ยไข่ใบแรกเขายังไม่ฟัก ใบแรกเขาจะทิ้งก่อนคืนแรกเขาไม่ฟัก เขาจะไข่ใบที่สองใบที่สามถึงจะฟัก ไอ้นั้นส่วนมากจะเกิดวันที่สิบวันที่สิบวันที่สิบสาม สองตัวเลยตอนเช้านะอาจจะออกอาจจะออกประมาณช่วงเจ็ดโมงตัวหนึ่ง ไปออกเอาช่วงประมาณเก้าโมงอีกตัวหนึ่งเนี่ย อ่าครับ สักเจ็ดแปดวันเราก็ เอาออก ไม่เกินสิบวันครับ เราก็ออกมาป้อน แต่ในกรณีของผมเนี่ย ผมจะมีอย่างพ่อนกแม่นกที่เป็นมือปืนนะนะที่ที่เป็นพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงป้อนให้ แล้วเราก็ช่วยอาหารช่วยป้อนอาหารเสริมเข้าไป ไม่เกินสิบวันครับ ถ้าเกินจากนี้แล้วลูกนกมันจะไม่ค่อยเชื่องกับเรา กว่าเขาจะยอมอ้าปากบางทีสองวัน เราก็ต้องจับเข้ามา <laughs> อ้าปากแล้วอาหารยัด บางคนเขาปล่อยให้อยู่กับแม่จนโตนะ อันนั้นนกมันจะไม่เชื่องกับเราเลย มันจะกลายเหมือนนกป่า จะกลายเป็นเหมือนนกป่า มันจะเลี้ยงยาก แล้วจากนั้น ไม่เกิน บางแม่เร็วๆนะ ประมาณสี่หรือห้าวันไข่ใหม่อีกละ อ่า แต่บางแม่ก็เป็นสิบวัน แล้วแต่บางบางแม่ครับ นกแต่ละตัวไม่เหมือนกัน ของผม มกรามกราแล้วก็จะไปสุดเอาประมาณกันยาตุลา ครับ มันมันอาจจะมีเป็นบางแม่ที่ว่าฟักยาวไปออกต้นพฤศจิกาก็มี แต่น้อยครับ ส่วนมากจะจะหมดเอากันยาทุกที ครับ แล้วนกพวกนี้ก็มันก็แปลกอย่างพอพอไอ้แม่นี่ทิ้งรังปุ๊บเดี๋ยวทิ้งตามกันหมดเลย ทิ้งกันหมด บางแม่ยังฟักอยู่ทิ้งก็มียังยังเสียดายไม่รู้จะทำไงเพราะว่าถ้าเราเอามาฟักฟักเองนะฟักแบบไก่นะครับ เกิดแต่เลี้ยงไม่รอด ถ้าเราเอามาเลี้ยงในช่วงหนึ่งหนึ่งถึงสี่วันเนี่ย ถ้าใครสามารถเลี้ยงรอดได้สี่วันขึ้นไปนี่โอกาสรอดสูงแล้วครับ แต่ส่วนมากมันจะตายวันที่สอง เพราะว่าผมก็ใช้วิธีเนี่ยพอแม่แม่ทิ้งไข่ผมก็เอาไข่มามาฟักไฟเหมือนไก่ พอออกมาปุ๊บเราก็ป้อนได้อยู่ประมาณวันนึงวันที่สอง ไม่รอดแล้วครับ วันที่สองนี่เขาจะถ่ายไม่ออก เราก็เลยว่าเอ๊ะ แม่เขาคงจะมีพวกเอนไซม์ช่วยย่อยให้ลูกอยู่ เพราะว่าแม่นกเวลา อ่านกเกิดใหม่เนี่ยเขาจะคาบหนอนแล้วก็ไปไปขยำในปาก แล้วก็คายให้ลูกให้ลูกกิน อ่า ผมก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะมันคงจะมีเอนไซม์ให้ให้ลูกแหละช่วยย่อย แต่ถ้าเราป้อนเอง ไม่ย่อยครับ ท้องอืดท้องอืดตาย ในผมเองผมจะเรียกกรงยักษ์ในบ้านผมนะกรงยักษ์คืออ่ากว้างห้าเมตร ยาวเก้าเมตร สูงสี่เมตร พวกนี้เราจะปล่อยอ่านกลูกเชื้อที่ที่เราเก็บไว้ ไว้ทำทำพันธุ์ ซึ่งอายุน้อยอายุประมาณตั้งแต่หนึ่งเดือน จนถึงหนึ่งปีครับ พวกนี้เราจะเก็บไว้ในกรงใหญ่หมดลดภาระเราเราไม่ต้องมาเลี้ยงกรงเล็กกรงเล็กนี่บางทีแบบ ถ้านกเยอะ นกเยอะดูไม่ทั่วไม่ถึงก็ไม่ไหวครับ นกไม่สมบูรณ์ แต่ถ้าอย่างนี้เรามีอาหารให้สมบูรณ์เขาบินได้สมบูรณ์ อ่านกเขาจะแข็งแรงมากเข้าคู่ตอนแรกเราจะใช้กรงกรงเล็กธรรมดาเนี่ยนะครับกรงสิบห้าก็ได้สิบเจ็ดอะไรก็ได้ครับแต่ว่าเวลาเข้าคู่เนี่ยเราจะใช้คอนปืนหันเข้าหากัน เทียบเขาไว้ เทียบเขาไว้ก่อนแล้วเราก็คอยสังเกตอาการนก ถ้านกเขาชอบกันเขาก็จะเขาจะอยู่ใกล้ๆกันแล้วก็อาจจะมีการอาจเอาอะไรไปป้อนกันบ้างอันนั้นโอเคถ้างั้นเราปล่อยเข้าเข้าด้วยกัน พอปล่อยเข้าด้วยกันได้ปุ๊บทีนี้เราก็ปล่อยลงลงกรงเพาะเลยถามว่าทำไมต้องเทียบเพราะว่า บางทีเราใช้นกเพื่อนกสีมันแพงอะ ถ้าเราปล่อยเลยเนี่ยอัตราเสี่ยงมันสูง ถ้าเราปล่อยแล้วเราไม่ดูเขาเนี่ยบางทีตัวผู้ไล่ตีตัวเมียตาย เสียพันธุ์ด้วยแล้วบางบางสีหายากด้วย ครับไอ้เงินเนี่ยเราบางทีเราอาจจะหาได้แต่ เราต้องการนกสีเนี่ยหาไม่ได้คือทำสีทำไม่ยากครับแต่ทำสีแล้วทำให้นกเล่นด้วยนะยากกว่าครับยากกว่าเป็นอ่อนแล้วก็เป็นกลางแล้วก็เป็นบอลหาบอล ตอนนี้อีกเรื่องอีกสิ่งที่ว่าท้าทายผมอยู่มากๆเลยหัวอินทรีครับในส่วนตัวผมผมคิดว่าหัวอินทรีน่าจะยากเพราะว่าส่วนมากที่เราเจอเนี่ย มันจะลามลงหลังหมด ลงหลังลงลงหางเลยครับ ทีนี้เราเราจะทำแบบบังคับให้นกอยู่เฉพาะหัวเนี่ยผมว่ามันน่าจะยาก ยากตั้งแต่ตอนสะสมแล้วใช่ไหมครับคุณลองไปหาหัวอินทรีแท้ๆหายากคือหนึ่งต้องซื้อคนที่ไว้ใจได้ ใช่ไหมครับถ้าถ้าเขาเขาอยากจะขายเราโดยที่เขาไม่ได้คำนึงถึงคุณธรรมเขาก็แค่ดึงหางเอ้ยดึงดึงไอ้เส้นที่ขาวออกใช่ไหมครับอย่างหลังเนี่ยก็ดึงออกหรือไม่ก็ตัด เราก็ไม่รู้ละกว่าจะรู้ก็คืนไม่ได้นะครับเบื้องต้นก็คือเราไม่ได้กะว่าออกมาแล้วจะต้องได้เป็นหัวอินทรี ออกมาจะเป็นลูกเชื้อลูกอะไรเราก็เก็บไว้ทำครับ จะเป็นชั้นสี่ชั้นห้าก็ไม่เป็นไรช้าหน่อยแต่ว่า ก็ท้าทายดีครับท้าทายดี บางคนก็บอกโอ้โห พี่ทำขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> มันต้องทำประวัติตั้งแต่นกเข้าคู่วันไหน ไข่วันไหน วันที่เท่าไหร่ออกครับแล้วก็ ออกมาแล้ว เราใส่ตำหนิอะไรห่วงสีอะไรข้างไหนต้องจดไว้หมดเลยครับครับครับพอจากนั้นเราก็ใส่ห่วงฟาร์มครับพอนกโตได้อายุสัก สิบวัน สิบห้าสิบห้ายี่สิบวันเราก็ใส่ห่วงฟาร์มเข้าไปกำกับอีกทีครับแล้วก็จดที่ฟาร์มผมเหรอตอนนี้ที่ที่ คือถ้าเป็นนกสีเนี่ย ผมมั่นใจว่า ในฟาร์มผมเนี่ยมีมีทุกสี ที่ผมทำได้จริงๆก็มีด่าง มีด่างมีโอนติน มีเทาเทาฟ้าเทาบอลนะครับแล้วก็มีเผือก ส่วนไอ้สีโอนตินอ่อน โอนตินอ่อนตาแดงนะครับแล้วก็เทาอ่อนกำลัง กำลังทำอยู่ นกเพาะถ้าเราคำนึงถึงในการเพาะว่าทำยังไงจะให้นกมันแข็งแรง น่าจะดีกว่า แล้วก็การเพาะ เบื้องต้นที่ผมขออนุญาตเพาะพันธุ์เนี่ยคือ อ่าเมื่อปีปีสี่หกเนาะ ผมไปแจ้งจดจดอ่าครอบครองไว้สามสิบนก ผมก็ใช้ตรงเนี้ยมาขออนุญาตทางอ่าอนุรักษ์เจ้าหน้าที่เขาก็ดีครับเจ้าหน้าที่เขาก็แนะนำว่าเออถ้ามันจดอย่างนี้ถูกให้มันถูกต้อง ถูกต้องแล้วอ่าเพื่อว่า เวลานกฟาร์มเราออกมาเนี่ยมันจะได้เป็นทรัพย์สินของเราเลย อ่าถ้าถ้าคุณไม่จดเนี่ยคุณซื้อนกมาเนี่ยมันก็ผิดกฎหมายอยู่ดี แต่ถ้าผมจดครอบครองปุ๊บผมเอาไอ้ชุดเนี้ยมาเพาะลูกที่ออกมาเนี่ยคือถูกต้องหมดละเป็นของเราหมดละ คือเราสามารถที่จะจำหน่ายได้ละสมาชิกท่านไหนที่ว่าสนใจเพาะพันธุ์เนี่ย อ่าไปแจ้งไปไปแจ้งจดขออนุญาตเพาะพันธุ์แล้วหรือว่า เรามีใบกำกับจากฟาร์มใดฟาร์มหนึ่งเนี่ยเราไปขอครอบครองเลยครอบครองให้ถูกต้อง ตอนแรกผมไม่ได้คิดหรอกว่าอ่าทำแล้วเราจะได้เงินได้ทองอะไรเงี้ยคือผมทำเพราะว่าผมชอบ คือเราชอบเราอยากทำ อยากทำใจใจเรารักว่างั้นเถอะใจใจเรารักแล้วก็ ท้าทายบางทีเราเครียดกับงานเครียดกับงานเรามาอยู่กับนกเนี่ยนก เขาไม่ได้เหมือนคนอะคนบางทีแบบเครียดแล้วไประบายใส่เขาเขาก็โมโหใส่เรา <laughs> ไอ้นกเนี่ยบางทีเราไม่ต้องระบายหรอกแค่เราไป ไปยืนไปเล่นกับเขาเราก็ผ่อนคลายแล้วอ่าเขามาหาเราเขามาลิกใส่เราอะไรเนี่ยเราก็โอ้อิ่มใจแล้วครับสมาชิกใหม่ๆเนี่ยที่ที่โทรมาถามผมนี่นะ เขาอยากได้นกแต่ว่าที่ผมจับจุดได้เนี่ยคือหนึ่ง เขาไม่ไว้ใจ เขากลัวจะถูกหลอกเหมือน เหมือนไงอ่ะโอนตังมาก่อนที่เดี๋ยว นก คือผมก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่ามั่นใจนะมาดูที่ฟาร์มผมเลยเนาะมาดูที่ฟาร์มลงทุนนิดนึง ลงทุนนิดนึงอ่าตีรถมานิดนึงหรือว่า ไปเที่ยวที่ไหนมาแวะผ่านมาโทรหาผมได้เลยโทรหามาเที่ยวก็ได้ครับไม่ต้องซื้อก็ได้มาเที่ยวดูว่าเออเนี่ยของเรามีจริงอ่าไอเรื่องการหลอกลวงเนี่ยมันอาจจะเจอคนอื่นเนาะแต่สำหรับผมไม่มีแน่นอนครับ ของผมนี่มีก็มีไม่มีก็ไม่มีครับอ่า เพราะนกสีเนี่ย มีข้อคิดอยู่อย่างเดียวว่าคุณอย่าไปทิ้งนก คุณต้องมีเวลาอยู่กับนกเพราะว่าหนึ่งเวลาเข้าคู่เนี่ยแรกๆเนี่ย เราทิ้งเขาไม่ได้เพราะว่า ถ้าเมื่อไหร่เขาเขาไม่ถูกใจกันไม่ชอบกันเนี่ย เขาตีกันถึงตาย ผมคิดว่า ต้องทำด้วยใจรัก ผมบอกได้คำเดียวว่าต้องทำด้วยใจรัก คติของผมนี่ ทำด้วยใจรักอย่าซีเรียส คือถ้าถ้าเราซีเรียสเนี่ยมันจะบีบตัวเองไง ทำไมเราทำไม่ได้แล้วมันจะกลายเป็นเครียด จากที่ว่าเราจะ ผ่อนคลายกับการเพาะนกกลายว่าเครียดหนัก ตื่นเช้ามาทำไมไม่ออกทำไมไม่ออกเครียดครับ เครียดทีนี้ก็ ยิ่งลน ยิ่งลนไม่ใหญ่ เดี๋ยวเอาแม่นี่ไปสับแม่นั้นแม่นั้นไปสับทั้งปีคุณไม่ได้ลูกแล้วทีเนี้ยเพราะมัวไปสับกัน เพราะนกบางทีต้องให้โอกาสเขาบางทีคอกแรกอาจจะไข่ล้มคอกสองไข่ล้มมันอาจจะไปติดคอกสามคอกสี่ครับ อย่างที่ผมบอก ต้องใจรักอย่าเครียด ผมจะสอนทุกคน เพราะนกอย่าเครียดถ้าเครียดเมื่อไหร่แล้วคุณบีบตัวเองพอบีบตัวเองปั๊บจบ
ช่วงคำถามประจำอาทิตย์กับรายการคนรักนกไทยแลนด์ถามว่า PST.Farm ตั้งอยู่ที่อำเภอใดของจังหวัดสุโขทัย พิมพ์ A อำเภอศรีสำโรง พิมพ์ B อำเภอศรีสัชนาลัย ส่งคำตอบมาที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม ศูนย์ หก แปด สี่ เจ็ด หก ผู้โชคดีจะได้รับสิทธิพิเศษในการเป็นสมาชิกรายปีกับนิตยสารนกกรงหัวจุกไทย นิตยสารนกกรงหัวจุกไทย เป็นนิตยสารของคนรักนกอย่างแท้จริง รอบรู้และครบครัน ทั้งสาระความรู้และข้อมูลต่างๆ ทุกๆด้านเกี่ยวกับเรื่องนกกรงหัวจุก นกกางเขนดง รับชมภาพบรรยากาศในสนามแข่งขันมากมาย ทั่วทั้งประเทศได้ หาซื้อตามแผงหนังสือชั้นนำทั่วไปได้ทุกๆต้นเดือน บริหารงานโดยคุณตึงดอนเมือง สนใจประชาสัมพันธ์ในนิตยสารได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด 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 เก้า แปด สี่ แปด นิตยสารนกกรงหัวจุกไทย อาหารนกบานาน่ามีจำหน่ายแล้วทั้งอาหารนกกรงหัวจุกและนกกางเขนดง
ก็จะใส่ไปหนึ่งช้อนชา ก่อนแข่งนกจะ ร้องทนแดด ร้องได้ทนเหนียว เล่นได้ยาวขึ้น สุขภาพแข็งแรง
ที่ร้านขายดีมากครับจังหวัดประจวบครับ เด็กๆน้องๆใช้บานาน่าทุกคน แล้วก็นกผมมาใช้บานาน่าได้ที่หนึ่งมาหลายครั้งครับผมมั่นใจเลยใช้บานาน่าครับ
กินจริงใช้จริง
ต้องใช้บานาน่านะครับ ประสบความสำเร็จตลอดนะครับสำหรับผม
บานาน่ามีจำหน่ายตามร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด หก สอง แปด แปด หก หรือ ศูนย์ แปด ห้า เก้า หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม ห้า บานาน่าสุขภาพดีเริ่มต้นที่อาหาร ร่วมสุขถ้วยรางวัลถ้วยรางวัลที่บ่งบอกถึงความเป็นตัวคุณโดยบัตรถ้วยรางวัล เป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับฟาร์มนกกรงหัวจุกแฟนซีของพี่เสริมพจน์ก็มีมากมายเลยสำหรับนกเผือกและก็นกโอวัลติน สุดยอดเหลือเกินครับสำหรับฟาร์มนี้ ท่านใดสนใจก็แวะเวียนไปเยี่ยมไปชมกันได้ที่ฟาร์มครับ สำหรับช่วงนี้เวลาของรายการคนรักนกไทยแลนด์ของเราใกล้จะหมดลงแล้ว แต่ก่อนจากกันไปครับ พบกับช่วงนี้เลยช่วงคลิปเด็ดคนรักนก ครับท่านผู้ชมสำหรับช่วงคลิปเด็ดคนรักนก ท่านผู้ชมสามารถส่งคลิปนกชนิดไหนก็ได้เข้ามาร่วมสนุกกับทางรายการครับ ไม่ว่าจะเป็นนกกรงหัวจุก นกกางเขนดง นกแก้ว นกเขาชวา ส่งมาที่อีเมลของทางรายการครับ หรืออีกหนึ่งช่องทางครับ ทางข้อความ Facebook ของทางรายการ ทางรายการก็จะมีของที่ระลึกจากบานาน่ามอบให้ ขอบคุณผู้สนับสนุนครับบานาน่าสุขภาพดี เริ่มต้นที่อาหาร มีจำหน่ายแล้วทั้งอาหารนกกรงหัวจุกและนกกางเขนดง ท่านผู้ชมสามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปครับ แนะนำติชมรายการของเราผ่านทาง Facebook ได้ที่คนรักนกไทยแลนด์สำหรับวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้ว พบกันใหม่ทุกวันอาทิตย์หนึ่งทุ่มครึ่งเป็นต้นไปทาง Cat Channel วันนี้สวัสดีครับ
คือเราเลี้ยงด้วยความรักเขาอะไรเขานะคะเหมือนเลี้ยงลูกเลยเวลาเขาอ้อนขอกินเขาจะอ้าปากตลอดตลอดเลยน่ารักอะน่ารักอะ <laughs> มันทำให้เราใจเย็นด้วย
แล้วแต่ละวันเนี่ยทำ แต่ละวันเนี่ยทำอะไรกับเขาบ้างครับพี่
ก็
ในส่วนของพี่
ก็ช่วยเปิดผ้าคลุมนกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้ดูอาหารดูน้ำหมดไหมแล้วก็ใส่ให้เขาเย็นมาก็ช่วยคุมผ้าคลุมนก เย็นมาแล้วก็คุมนกให้เขาอะไรอย่างเงี้ยช่วยเขาตลอด แต่ที่แรกก็ ใช้